คนไทยทุกคนให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยไมตรีจิตที่อบอุ่นนะครับ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการ ดูแลสุขภาพตัวเอง เราก็จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศได้ฟื้นตัวนะครับได้อย่างรวดเร็ว หลังจากที่เราต้อง มีความเสียหายจากสถานการณ์โควิดตลอดระยะเวลา3 ปีเกือบ3 ปี ที่ผ่านมานะครับ ในฐานะที่เป็นตัวแทนของรัฐบาลผมต้องขอขอบพระคุณ ทุกภาคส่วนนะครับ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ แม้กระทั่งที่สำคัญที่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนที่ได้ให้ความร่วมมือในการดูแล นะครับสุขอนามัยของตัวเอง ในการที่ให้ความร่วมมือกับรัฐ ที่ รองรับสถานการณ์โรคระบาดโควิดได้เป็นอย่างดีทำให้เราสามารถเปิดประเทศได้กำหนดมาตรการที่มีความเหมาะสมทำให้คนเดินทางมาประเทศไทยเป็นประเทศแรกนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวเขาเลือกประเทศไทย นะครับเป็นประเทศแรกโดยส่วนใหญ่และวันนี้ก็เป็น นิมิตหมายที่ดีที่เราจะ ได้มีการ เร่งให้มีการฟื้นฟูสิ่งที่เราได้เสียหายไปกลับคืนมาโดยเร็วที่สุดครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ
ท่านคะถามนิดนึงค่ะเรื่องวัคซีนที่บอกว่าจะต้อง2 เข็มนี่สรุปยังไงอะคะ
ตอนนี้ ไม่มีแล้วนะครับวันนี้เมื่อเช้ามี การประชุมของคณะกรรมการวิชาการภายใต้พรบ.โรคติดต่อนะครับทาง ผมได้รับรายงานจากทางท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคว่า คณะกรรมการทางด้านวิชาการเนี่ยได้ เห็นว่ามีการฉีดวัคซีนทั้งในประเทศไทยเป็นจำนวนมากแล้วและในประเทศจีนประชากรของเขาก็ฉีดวัคซีนมากแล้วนะครับตลอดจนประเทศอื่นๆทั่วโลกส่วนใหญ่ก็ฉีดวัคซีนแล้วมีภูมิคุ้มกันในระดับหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นการไปมุ่งเน้นว่าทุกคนจะต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนเนี่ยจึงเป็นเหตุที่จะทำให้เกิดความไม่คล่องตัวความไม่สะดวกนะครับ ท่านก็เลย มีมติออกมาว่า เป็นสิ่งที่ ไม่จำเป็นต้องมาเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการนะครับคณะกรรมการวิชาการจะเป็นคณะกรรมการวิชาการทางการแพทย์และสาธารณสุขนะครับไม่ใช่เป็นในเรื่องของการบริหารท่านไม่ได้ตัดสินใจบนพื้นฐานของ เศรษฐกิจอย่างเดียวท่านใช้หลักวิชาการทางการแพทย์เป็นตัวกำหนดเป็นตัวตัดสินใจนะครับ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งนะครับท่านก็ได้แจ้งมตินี้มายังกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงสาธารณสุขก็ร่วมมือกับทาง กระทรวงคมนาคมแล้วก็กระทรวงท่องเที่ยวก็จะต้องมีการชี้แจงมีการออก NOTAM นะครับ NOTAM คือ Notice to Airmen เนี่ยก็คือ เป็นกฎระเบียบก่อนการเข้าสู่ประเทศไทยซึ่งก็ได้ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ได้เป็นการแก้ไขใดๆทั้งสิ้น
ขออนุญาตสอบถามคือเนื่องจากว่าประเทศไทยเป็นระยะเวลาพอสมควรที่เราไม่ได้มีมาตรการอะไรเป็นพิเศษ แต่ว่าตอนนี้ก็คือยืนยันแล้วว่านักท่องเที่ยวหรือว่าผู้เดินทางระหว่างประเทศไม่จำเป็นต้องใช้ vaccination certificate แล้ว อันนี้ถูกต้องไหมคะท่าน
ถูกต้องครับ
โอเค ก็ไม่จำเป็นค่ะดังนั้นก็คือมาตรการที่ก่อนหน้านี้ก็คือยังคงเป็นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้ว
ต้องครับ ในส่วนประเทศที่ require PCR ก่อนกลับประเทศเขาผู้เดินทางเข้ามาก็จะต้องมี การซื้อประกันสุขภาพนะครับ ที่ ทำให้เกิดความมั่นใจว่าถ้า ก่อนกลับประเทศเขาแล้วเข้าไปตรวจ PCR โดยห้องแลบของประเทศไทยเนี่ยถ้าเกิดพบเชื้อนะครับเขาจะได้มีสถานที่พยาบาลรองรับเขาไม่เป็นภาระของ งบประมาณของประเทศของเรานะครับ
ขอสอบถามเพิ่มเติมนะคะว่า คนที่ต้องได้รับ PCR test ก่อนกลับประเทศเนี่ยค่ะ insurance ที่เขาต้องซื้อต้องควบคุมโรคโควิด -19 เนี่ยได้ วางตัวเลขไว้ไหมคะว่าต้องครอบคลุมจำนวนเงินเท่าไหร่
ส่วนใหญ่เนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ cover นะครับให้การรักษาเราก็ไม่ได้ให้การให้ไม่ได้กำหนดตัวเลขนะครับเพราะว่าคนที่ซื้อประกันมาเนี่ยเขาก็คงไม่ซื้อมาเพื่อ มาเข้าประเทศไทยเท่านั้นนะครับ
ขออนุญาตคำถามสุดท้ายนะคะ
ที่ผ่านมาไม่เคยเป็นปัญหานะครับไม่เคยเป็นปัญหาในเรื่องของการเบิกค่า
ค่ะ
รักษาพยาบาล
ขออนุญาตคำถามสุดท้ายคือว่า จำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่เข้าเปิดประเทศเนี่ยน่าจะเข้ามาเยอะท่านคิดว่ามันจะ ประเทศไทยจะได้รับผลประโยชน์อย่างไรประมาณไหนบ้างอันที่หนึ่งนะคะอันที่สองคือว่า ท่านมองว่า มีความกังวลไหมว่าอาจจะเกิดการระบาดระลอกใหม่ในประเทศไทยได้นะคะ
ผมคิดว่าถ้า นักท่องเที่ยว ทั่วโลกนะครับ ก็มาเดินทางมายังประเทศไทยไม่ใช่เฉพาะนักท่องเที่ยวจากประเทศจีน แล้วประเทศทุกประเทศในโลกนี้ก็ยังมีการระบาดอยู่ สิ่งที่เรา ทำได้ดีที่สุดก็คือ หนึ่งเราเตรียมตัวเราเองให้มีความพร้อมคนไทยของเรามีภูมิคุ้มกันจากการฉีดวัคซีนมีภูมิคุ้มกันจากการติดเชื้อนะครับคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับครบ4เข็มซึ่งเราก็ได้ทำการรณรงค์ไปแล้วก็จะไม่มีอาการ รุนแรงและไม่เสียชีวิตนะครับผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยก็ ผมมั่นใจว่า เอาเป็นว่า ส่วนใหญ่ก็จะต้อง ได้รับวัคซีนมาระดับหนึ่งแล้วเขาถึงกล้าที่จะเดินทางออกมานอกประเทศนะครับแล้วณปัจจุบันนี้ โรคโควิด ในประเทศไทยเราได้ประกาศ ลด ระดับจากเป็นโรค pandemic เป็นโรคติดต่อร้ายแรงมาเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง เราก็เฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลานะครับ ทาง วิชาการทางการแพทย์ท่านก็ได้ยืนยันกับทางกระทรวงสาธารณสุขว่า คนส่วนใหญ่ มีภูมิคุ้มกันไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเพราะฉะนั้น เราก็สามารถที่จะเฝ้าระวังได้และที่สำคัญก็คือเรายังมีเวชภัณฑ์ มี บุคลากรทางการแพทย์ มี ยารักษาโรคแล้วก็มีวัคซีนที่จะคอยให้การดูแลผู้ ป่วยถ้าเกิดเขาเกิดมาติดเชื้อนะครับ โควิดในประเทศไทยเราก็สามารถดูแลรักษาเขาได้
ในกรณีของนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้รับวัคซีนเลย แล้วก็ไม่ได้มีเอกสารยืนยันแล้วเราเลือกวิธีปรับเกณฑ์ให้มาสุ่มตรวจที่บ้านเราแทนตอนเขามาถึงอะค่ะ ตรงนี้เรามีความมั่นใจหรือว่าตรวจมีไหมคะ
ตอนนี้ไม่มีการสุ่มตรวจแล้ว
ไม่มีการสุ่มตรวจแล้ว
ครับเพราะว่าเราบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้ คือการกำหนดว่าต้องมีวัคซีน certificate มันไม่ได้อยู่ในมาตรการแล้ว
ค่ะ อ๋อ
ก็ไม่มีการสุ่มตรวจ
งั้นกรณีคนที่แบบไม่ได้ฉีดเลยโดยมีเหตุผลแต่ไม่มีเอกสารแสดงก็คือไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
ก็เป็น คนปกติทั่วไปนะครับถึงแม้ว่าเขามาแล้วแล้วเขาเกิดติดเชื้อนะครับเราก็ต้อง ให้การดูแลรักษาพยาบาลเขา
Is the reinstating of the travel restriction on foreigners our attempt to control the influx of Chinese travelers?
We are welcoming tourists. We never welcome terrorists. Tourists, right? You said
Tourists, tourists.
tourists. Can you ask again?
Yeah. Is the reinstating of the travel restriction on foreigners our attempt to control the influx of Chinese tourists?
We don't reinstate nothing. We release all the regulations that used to be restrictions. Now we can say Thailand freely open for all tourists from all over the world, provided that every concerned party will have to be cautious as per the health regulations that stated in Thailand.
อย่างนี้จะมีการสุ่มตรวจพวกน้ำเสียบนเครื่องบินไหมครับ
ท่านอธิบดีได้บอกว่าเรื่องสุ่มตรวจน้ำเสียบนเครื่องบินเป็นมาตรการปกติ โอเคนะครับ ไม่ได้ยินพูดเลย เป็นสมัครใจครับซึ่งทาง กระทรวงสาธารณสุขตอนนี้ก็พยายามที่จะ ให้มีบริการฉีดวัคซีนสำหรับนักท่องเที่ยวที่สมัครใจนะครับแต่ว่าก็มีค่าใช้จ่ายค่าวัคซีนบวกค่าบริการในเบื้องต้นเนี่ยก็ขอให้มาใช้ในสถานบริการของรัฐก่อน แล้วหลังจากนี้ไปทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะ หารือกับทางโรงพยาบาลภาคเอกชนสถานพยาบาลภาคเอกชนว่าจะ ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวไปใช้บริการ ฉีดวัคซีนจากโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยจะมีการ เก็บค่าใช้จ่ายนะครับเก็บค่าวัคซีนอย่างไรบ้างตรงนี้ก็จะเร่งดำเนินการครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดความปลอดภัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับโดยใช้วัคซีนที่มีอยู่ในประเทศไทยให้กับนักท่องเที่ยว
ท่านคะอย่างนักท่องเที่ยวที่จะมีเพิ่มมากขึ้น นักท่องเที่ยวที่จะมีมาเพิ่มมากขึ้นนะคะและความพร้อมของสถานพยาบาลในการให้บริการตรงนี้มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนรวมถึงเวชภัณฑ์ต่างๆด้วยค่ะ
การครองเตียงตอนนี้ในประเทศไทยนะครับก็อยู่ในระดับที่ ประมาณ 5% นะครับแต่ว่าเราก็มั่นใจครับเหมือนวันนี้ถ้าเราไม่ฉีดวัคซีนเลยเนี่ย เราจะไปท่องเที่ยว ต่างประเทศไหมเราก็คงต้องคิดว่าเราควรจะไปฉีดวัคซีนก่อนนะครับอันนี้เป็น common sense ธรรมดานักท่องเที่ยวทั่วไปที่จะมาออกจากประเทศเขาแล้วแล้วมาประเทศอื่นๆเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องวัคซีนนี่ก็คงจะเป็น ความสำคัญลำดับแรกๆของพวกเขา ตัวผมเองผมฉีดวัคซีนมา6เข็มแล้ว สัปดาห์หน้าผมจะไปประชุม World Economic Forum ที่ดาวอสสวิตเซอร์แลนด์ ผมก็จะไปเพิ่มวัคซีนให้ตัวผมเองเพราะว่าเข็มที่แล้วผมฉีดมาเกิน4เดือนแล้ว นะครับเพราะตอนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ไม่ได้ห้ามว่า ฉีดมากี่เข็มแล้วแล้วห้ามฉีดต่อไปผมก็ถือว่าผมต้องเดินทางนะครับ ไม่มีใครมาบังคับผม สถานทูตสวิตเซอร์แลนด์ก็ไม่ตอนไปทำวีซ่าก็ไม่ได้บังคับว่าให้มีฉีดวัคซีนแต่ผมรู้สึกว่าถ้าผมไปผมก็ไปฉีดวัคซีนเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันเวลาไปทำงาน ต่อให้ติดเชื้อมานะครับเกิดโชคไม่ดีติดเชื้อมา คุณหมอเขาก็บอกว่า จะไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีภูมิคุ้มกันเพียงพอนะครับ
ท่านคะอย่างหลังจากที่เราปรับจากโรคติดต่ออันตรายเป็นเฝ้าระวังแล้วค่ะโรงพยาบาลเอกชนหลายๆแห่งก็ปิดวอร์ดโควิดไปค่ะแล้วพอมีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากระทรวงได้มีการหารือในการรองรับถ้าเกิดมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นไหมอะคะ
ตอนนี้เนี่ย คนที่ติดเชื้อโควิด นะครับ มันไม่เหมือน2ปีก่อนนะ2ปีก่อนพอเจอเชื้อปุ๊บต้องเข้าโรงพยาบาล ไม่เข้าโรงพยาบาลก็ต้อง อะไรนะ state home quarantine นะครับ home isolation hospital แล้วก็ต้อง รับประทานยา นะครับ ฟาวิพิลาเวียอะไรพวกนี้เป็นหลักเป็นข้อกำหนดข้อบังคับเลยเพราะตอนนั้นยังไม่มีวัคซีนวันนี้คนมีวัคซีนส่วนใหญ่พอติดเชื้อโควิดมากกว่า 95% ไม่แสดงอาการที่รุนแรงทางแพทย์เขาก็มารายงานผม ผมต้องพูดคำนี้เพราะว่าผมไม่ใช่แพทย์แต่ผมก็ฟัง คณะแพทย์รายงานตลอดเวลาว่าปัจจุบันนี้คนที่ติดเชื้อโควิด เราก็รักษาตามอาการ ถ้าปอดไม่อักเสบก็ไม่ต้องถึงขั้นไปให้ยาที่รุนแรงหรือต้องใช้เครื่องช่วยหายใจหรือต้องเข้าโรงพยาบาลถ้าเป็นมีไข้ก็ให้ยาแก้ไข้นะครับมีน้ำมูกก็ให้ยาลดน้ำมูกนะครับมีอาการไอก็ให้ยาแก้ไอยกเว้นว่าถ้ามีความ โรคที่มันพัฒนาไปเป็นระดับปานกลางหรือรุนแรงทางแพทย์ก็จะใช้การรักษานะครับตาม ความรุนแรงของโรคต่อไปตรงนี้เป็นระเบียบปฏิบัติทางการแพทย์อยู่แล้วนะครับ
นะคะขอถามเมื่อวานนี้ทางสำนักงานการบินพลเรือนนะคะได้ออกประกาศฉบับใหม่ว่าจะต้องมีตัวการลงเงิน1 ดอลลาร์เนี่ยค่ะเขาบอกว่าวันนี้เมื่อมันไม่มีแล้วแล้วมันต้องออกเรื่องใหม่ แล้ว
ทำแล้วเมื่อเช้า นะครับ
ท่านครับกรณีที่
เดี๋ยวนะ เรื่อง NOTAM เนี่ย Notice to Airmen หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราจะออกตามสถานการณ์ที่มีความจำเป็นไม่ใช่แบบเป็นอย่างนี้แล้ว เกิดสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปเราก็อยู่อย่างนี้เนี่ยไม่ใช่นะเราจะเปลี่ยนตาม ความจำเป็นของสถานการณ์แต่ว่าเราก็ต้องพยายามไม่ให้กระทบกับสิ่งที่เรากำลังดำเนินการนะครับแล้วก็ไม่ให้กระทบกับความ ปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับ
ท่านครับกรณีที่มีนักท่องเที่ยวบางคนเนี่ยจองตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ลืมใบตรวจโควิดแล้วก็การฉีดวัคซีน
ก็ไม่ตรวจแล้วไง
ตอนนี้ยกเลิกไปแล้วใช่ไหม
ไม่ ว่า as of today นะครับ โอเคนะครับ ฮะ เลิกตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ โอเคสวัสดีครับวันนี้วันที่9ไงพอดี We believe that we have enough medication and medical supply to take care our guests that came from overseas. Regarding financial risk, we're talking about opportunities for Thai people that they can resurrect from the damage that have been with them for almost 3 years now. And we believe that this is the opportunity for them to start things over again. And we have to accommodate,
Anutin, the presence
to make sure that they will quickly recover.
of three senior officials here in Thailand, what does that signify about the importance of today of Chinese tourists coming in?
The presence of
Three senior.
transport minister, tourist minister, and health minister, I think the gesture answers the question that we are all concerned with the health of people in our home, as well as the health of the tourists that come to visit us, as well as concern for
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่เป็นบรรยากาศที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
同学在学么业了？
ตรงนี้ด้วย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่เป็นบรรยากาศที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ มีการแถลงพร้อมกับทีมผู้บริหารนี่นะครับ นี่ครับก็จะเห็นบรรยากาศนะครับ คณะของผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
นะครับที่ท่าน กำลังเข้ามาสู่สนามการเมืองนะครับ เราก็ต้อง ให้กำลังใจท่านดีใจกับท่านยินดีกับท่านแล้วก็ อวยพรให้ท่านได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านมุ่งมั่นปรารถนานะครับ แน่นอนดีใจครับ
ไม่ได้มองว่าเป็นคู่แข่งทางการเมืองหรือยังไงใช่ไหมคะ
แหม ไม่เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งของพี่น้องประชาชนเราคิดอย่างนี้สิใช่ไหม ยิ่งมีทางเลือกมากๆนะประชาชนก็ได้ประโยชน์นะครับ
ที่เห็นว่าวันนี้ที่พรรคมีประชุมด้วยเหรอคะ
วันนี้พรรคมีประชุมทุกสัปดาห์อยู่แล้วประชุมสมาชิกพรรค ในเรื่องของการเตรียมตัว ไป ลงสนามเลือกตั้ง วันนี้เดือนมกราแล้วนะ ใช่ไหม แล้วก็เหลืออีก 2-3 เดือนเท่านั้นแหละก็ต้องเลือกตั้งแล้วนะครับแล้วก็อีก วาระหนึ่งก็คือประชุม ผู้แทนราษฎรของพรรคภูมิใจไทยเพราะว่าทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในสมัยประชุมสภาอยู่นั้น วิธีการของพรรคภูมิใจไทยคือก่อนมีการประชุมผู้แทนราษฎร1วันเนี่ย สมาชิกทั้ง สภาผู้แทนราษฎรของพรรคทั้งหมดก็จะมาประชุมกันเพื่อหารือว่าใครจะต้องมีความรับผิดชอบอะไรบ้างครับ
ท่านรองค่ะวันมันมีประเด็นเรื่องอดีตรองนายกที่เรื่องชู้สาวด้วยอันนี้ในมุมของนักการเมือง
โปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใครเมื่อในอดีต
ไม่ใช่ในมุมของนักการเมืองมองว่ามันจะทำให้แบบเกิดความเสื่อมเสีย
เรื่องนี้มัน ไม่เกี่ยวกับเรื่องของพวกผมอะเนาะ แล้วก็ ก็ ใครทำอะไรไว้ก็เราก็ต้องไปแก้ไขปัญหานะครับก็ให้กำลังใจทุกฝ่าย เพราะคนรู้จักกันทั้งนั้นไง นะ
นี่ครับเป็นการให้สัมภาษณ์นะครับของทางด้าน คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ นี่นะครับก็คณะผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็มีการมาร่วมต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวจีนนะครับจำนวน269คนนะครับ ที่เดินทางมาด้วย สายการบิน เซี่ยเหมินแอร์ไลน์นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศสดจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับก็ทางด้านคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับมีการลงพื้นที่มาพร้อมกับคณะผู้บริหารนะครับในการต้อนรับนักท่องเที่ยวจีน269คนนะครับจากสายการบินเซี่ยเหมินแอร์ไลน์นะครับเดินทางมาถึงประเทศไทยนะครับภายหลังจากที่ทางการจีนเนี่ยมีการเปิดประเทศแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ครับคุณอนุทินชาญวีรกูลยังมีการระบุนะครับว่าจะมีการยกเลิกนะครับการแสดงผลการ ตรวจการฉีดวัคซีนนะครับไม่ต้องแสดงแล้วยกเลิกเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาถึงที่ประเทศไทยนะครับก็ไม่จำเป็นต้องแสดงผลการฉีดวัคซีนอีกต่อไปแล้ว รวมทั้งเน้นย้ำนะครับว่าประเทศไทยนะครับมีความพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจหาโรคนะครับสถานพยาบาลต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยเชื่อว่าหลายๆประเทศนะครับก็สามารถที่จะรองรับ เพราะว่าหลายประเทศเนี่ยมีการฉีดวัคซีนแล้วก็มีภูมิคุ้มกันแล้วเรียบร้อยครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิครับเดี๋ยวหลังจากช่วงเทศกาลตรุษจีนครับมีการคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะทยอยเดินทางกันเข้ามาอีกครับ